ค่ะ สวัสดีค่ะ แหม่มที่ดินสวยชัยภูมินะคะ วันนี้ก็นำที่ดินสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาเนาะ ที่แปลงนี้อยู่บ้านนาล้อมตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิค่ะ แปลงนี้ติดคลองส่งน้ำนะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างสวยเลยนะคะ ที่เป็นที่นาค่ะ เป็นที่นาสามารถทำนาได้ตลอดปีเนาะ มีน้ำผ่านหน้าแปลงตลอดปีค่ะ แปลงนี้เนาะ ถ้าใครชอบทำนาหรือชอบทำการเกษตรแนะนำแปลงนี้นะคะ เพราะมีน้ำที่แปลงนี้นะคะ จะมีถนนหน้าแปลงทะลุไปที่อ่างท่าขามค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ จากตัวหมู่บ้านออกมาแค่นิดเดียวเองนะคะ มีไฟฟ้าผ่านค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำบ้านสวนนะคะ อยากทำบ้านสวนแนะนำแปลงนี้ค่ะ บรรยากาศโดยรอบบรรยากาศดีมากค่ะ เป็นวิวภูเขาเนาะ ที่แปลงนี้มีขนาดทั้งสิ้น 11 ไร่นะคะ ขายอยู่ที่ไร่ละ 200,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่ติดต่อสอบถามและเข้าชมแปลงได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ ไว้เที่ยวหน้าแหม่มจะนำที่ดินสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ